ครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ งัวนำเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับผู้สนใจนะครับ อยากได้งัวราคาเบาๆครับพี่น้องนะครับ ราคาเบาๆ ราคาบ่แพงนะครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ สองโคมเลยครับพี่น้อง งัวคอกเดียวกันนะครับ งัวฝูงนะครับ ชุดนี้ ลูกตัวนี้ประมาณ 7 เดือนนะครับ ตัวนั้นก็ 7 เดือนคือกันนะครับ 7 เดือนกว่านะครับ สำหรับผู้ใดนะครับ อยากเข้ามาชมเบิ่งตัวจริงนะครับ เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องนะครับ คอกอยู่บ้านห้วยเสือเต้นนะครับ ตำบลโนนน้ำเกลี้ยงนะครับ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ งามๆเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยว แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นำแหน่นะครับ เอา เดี๋ยวไปชมโคมแรกนะครับ โคมขาว โคมนี้ แม่แดงลูกขาวนะครับ ลูกโคมโตเด้อครับพี่น้องนะครับ ลูกผสมตัวนะครับ เดี๋ยวให้เกามันก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นเกาตัวนี้ครับ หากินหญ้าอยู่ แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ลูกสาวเพิ่น ยืนยกยืนงามดีนะครับ สง่านะครับผม ตำหนิบ่มีนะครับ ลูกสาวเพิ่นตัวนี้นะครับ สูง 130 กว่าๆแล้วนะครับ นอกตั้งนะครับ ขาตรงหลังเปนะครับ งัวผสมโตครับพี่น้องนะครับผม นี่แม่เพิ่น แม่สูง 143 นะครับ แม่เป็นงัวลูกแรกนะครับ เพิ่นขายงัวเถิกออกก่อนนะครับ บ่ทันได้ผสมนะครับพี่น้องนะครับ งัวบ่ทันได้ผสมนะครับ แม่สูงอยู่ 143 บวกๆนะครับ ตำหนิบ่มีนะครับ โคมนี่นะครับ แม่สดลูกสวยเลยนะครับ ราคาเปิดไว้ 49,000 บาทนะครับ ราคาฮ้องครับพี่น้องนะครับ ต่อรองกันได้ ผู้สนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอเลยครับพี่น้องนะครับ ลูกงามครับตัวนี้ ลูกอนาคตไกลครับพี่น้อง ขนาดโคมโตเลยนี่ ส่งลูกเก่งดีนะครับผมตัวนี้ ลองลูกสาวเพิ่น เอา ลูกสาวดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ 49,000 บาทนะครับ แม่สดนะครับ ลูกสวยครับ แม่ลูกตัวแรกนะครับ นี่ ลูกสาวเพิ่นยืนอยู่นี่ งามๆครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง ท้ายโคนหางนะครับ นอกตั้งนะครับ ขาตรงดีนะครับผม หน้าหวานๆนะครับ ราคา 49,000 บาทครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้ ผู้สนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ราคาฮ้องนะครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องนะครับ นมกับสีเต้าบ่มีติ่งครับ เบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นนำนะครับ สภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง งัวฝูง ไล่ออกคอกซุมื้อนะครับ สดใสดีครับพี่น้องนะครับกินหญ้าเก่งเลี้ยงง่ายนะครับง่วงสิ49,000 บาทนะครับราคาห้องต่อรองได้นะครับผม เดี๋ยวไปชมคมที่สองครับพี่น้อง ว่าอยากห่างๆนมออกเนี่ยเด้อครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกสองคมแม่นี่สูง145นะครับ เป็นลูกตัวที่สามนะครับย่างนำก้นอยู่นี่ แม่ลูกนะครับ ลูกตัวเมียให้กันนะครับแต่ว่าลูกคนสิออกสีเหลืองๆนะครับตัวนี้มาแล้ว แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่สดดีครับตัวนี้ แม่สดใสดีเลยนะครับ เนาะนี่แหละ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแม่สูง145บวกนะครับ หัวบ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ปล่อยหางก็สวยนะครับตัวเมียเพิ่น บั้นท้ายก็งามดีนะครับผม ตัวนี้เปิดไว้39แล้วครับพี่น้องนะครับราคาห้อง 39,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับ สนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรมานะครับพี่น้องโทรสอบถามนะครับ เบอร์บ่าวเอขึ้นอยู่หน้าจอครับพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นอายุประมาณสูสีกันเด้อครับพี่น้องงัวคอกเดียวกันนะครับ เอาไปเลี้ยงใส่กันครับพี่น้องบ่ซนแน่นอนนะครับบ่ซนกันแน่นอน เบิ่ง ตัวนี้แม่ใหญ่นะครับแม่บ่จ่อยปานใดนะครับ งัวฝูงมันขายพอออกก่อนนะครับ ปกติมันก็ต้องทับกันเนาะ <coughs> วันนี้เพิ่นสิขายเพิ่นได้บ่ผสมเลยครับพี่น้องนะครับแม่ก็เป็นสัดแล้วนะครับตัวนี้ตัวนั้นก็เป็นสัดแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปผสมเอานะครับ ราคา 39,000 บาทครับพี่น้องคมนี้ ลูกอยากห่างนมคักเลยครับพี่น้องตัวนี้เพราะว่าเพิ่นจับแยกออก โดนเติบแล้วว่าซั่นเลาว่า ช่วงนั้นมันจ่อยว่าซั่น เพิ่นได้จับแยกนมออกนะครับ เริ่มบ่อยากกินแล้วนะครับแม่ก็อยากเตะออกแล้วนะครับเพราะแม่เป็นสัด <coughs> ในราคา 39,000 บาทนะครับได้แม่อ่างๆลึกๆจังซี่แหละครับพี่น้องนะครับ เอาไปเลี้ยงไปเจียนะครับ เลี้ยงมันอ้วนก็มีกำไรครับพี่น้องนะครับราคาบ่แพงนะครับเฉลี่ยแล้วถูกโตละบ่ฮอด 20,000 ไหม งัวโตบักใหญ่ไปขายเนื้อก็ได้เดะนี่ แม่มันโตบักใหญ่นะครับ เอา พี่น้องเอาไปผสมพอดีๆเอานะครับผม งัวส่งลูกดีอยู่ดอกนะครับแต่ว่าเพิ่น ใส่โคมโตนะครับพ่อพันธุ์โคมโต แม่สูง145นะครับประกันนะครับยกสุดไปก็ได้เด้อครับพี่น้องนะครับต่อรองได้นะครับผม ส่งฟรีให้เลย4ตัวนี้นะครับผู้อยู่ไกลก็ต่อได้คือเก่านะครับอยู่ไกลก็ส่งฟรีให้นะครับ เรื่องประกันตำหนิบ่อยประกันให้นะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับหายห่วงเลยนะครับคอกนี้ นี่แหละครับ แม่ลูกสองโคมครับพี่น้องนะครับ มานำเสนอ 39,000 กับ 49,000 นะครับ เงินบ่เสียเปล่าแน่นอนครับพี่น้องนะครับ มาซื้องัวสุดนี้ไปเลี้ยงนะครับผม งามเดี๋ยวพาเบิ่งลูกสาวตัวนี้แป๊บหนึ่งมันไล่กินหญ้านำข้างหิ้งหัวอยู่พี่น้อง เบิ่ง กินหญ้าเก่งลูกเก่งอีหลีครับตัวนี้นะครับคันเป็นสีแดงนี่โอ้ แต่ตัวนี้ก็บ่ลด 35,000 แล้วครับพี่น้องนะครับบือลึงยาวพร้อมยาวดีพร้อมนะครับเบิ่งบือเบิ่งลึง อ่ะนี่ล่ะงามๆเลย ลูกแม่ตัวแรกนะครับพี่น้องนะครับ แม่สดลูกสวยนะครับผม แม่เพิ่นก็กินหญ้าดีเด้อครับพี่น้องนะครับกินหญ้าดีคือกันบ่าวผูกไว้หุ่นบ่มีหญ้านะครับ เอา มักกะโทรมาครับพี่น้องนะครับผมราคาคุยกันได้คือเก่านะครับ 39,000 กับ 49,000 ครับพี่น้องนะครับผมโคมนี่39นี่ลูกตัวแม่ให้กัน แม่อ่านเนื้อก็กินขาดครับพี่น้องนะครับ 39,000 49,000 นะครับ โคมนี่49เอามักกะโทรมานะครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดสนใจเบอร์โทรหน้าจอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับคลิปนี้บอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม